สวัสดีครับผมฐานันดร์ ปฏิภานธาดาเจ้าของเว็บไซต์หรือว่าแฟนเพจบอนไซใบสนนะครับอยากให้ทุกคนมาฟังเพราะว่าจะได้รู้ว่าผมเองอดีตเนี่ยเคยเป็นคนที่กลัวเทคโนโลยีซะด้วยซ้ำกลัวเกี่ยวกับเรื่องสิ่งเหล่านี้จนกระทั่งวันหนึ่งเรารู้สึกว่ามันจำเป็นต้องเรียนรู้ละแล้วเราก็เรียนรู้ด้วยการลองผิดลองถูกจากวันนั้นจนปัจจุบันนี้แฟนเพจมีถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คนด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ Facebook เนี่ยในการที่จะทำธุรกิจต่อยอดธุรกิจเราให้คนรู้จักเราเพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง โอเคแล้ววันนั้นเราพบกันในงานเจาะแก่น Online Marketing ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะแล้วก็พบกันในงานครับผมขอบคุณครับ